ก็ขอเจริญธรรมนะพี่น้องชาวอุโบสถศีล ทุกๆท่านนะ วันนี้เป็นครั้งแรกนะที่เรามาพบกับกลุ่มอุโบสถศีล ตอนเช้านะ ปกติเช้ามาจริงๆแล้วไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรนานๆทีนึงลองดู นะ นอกจากเช้านี้แล้วเดี๋ยวบ่ายก็จะเจอกลุ่มโออีก <laughs> นะก็ด้วยความยินดีนะ ขึ้นอยู่กับว่าถ้านิมนต์อาตมาก็ยินดีนะ ก็วัดผลกันตรงที่ว่า ถ้านิมนต์ก็แสดงว่า เขาอยากให้เรา เทศนะแสดงธรรมอะไรประมาณนี้ นะแต่ถ้าไม่นิมนต์ก็แสดงว่า เรตติ้งลงละไม่ค่อยมีคนอยากฟังแล้วนะก็แล้วแต่เหตุปัจจัยเนาะ ไม่เป็นไรอาตมาก็ทำหน้าที่นี้ไปเรื่อยๆ การเทศการแสดงธรรมเนี่ย อาตมาไม่คิดอะไรมากอะนะคิดแต่ว่ามันเป็นการฝึกตัวเองไปด้วย อย่างน้อยก็ได้ศึกษาได้ค้นคว้า ได้มานึกทบทวนอะไรต่างๆ หาข้อมูลอะไรมาเทศนะมันก็เป็นทั้งประโยชน์ตนด้วยประโยชน์ท่านด้วยนะ ก็ได้ฝึก อบรมฝึกปรือตัวเองไปอ่ะนะ ที่จริงอาตมามีข้อมูลเยอะนะเยอะมากเลย มานั่งอ่านดูโอ้ยนี่ก็น่าเทศเนาะไอ้นี่ก็น่าเอามาให้ญาติโยมฟังนะ แต่เอาละจะค่อยๆลำดับไป อาตมามาคิดอย่างนี้นะว่า การมาปฏิบัติธรรมเนี่ย นะ ไม่ใช่ของง่ายเลยนะไม่ใช่ของง่าย เป็นการเรียนรู้เรื่องของชีวิต แต่มันมีประโยชน์มากที่สุดนะ มันอาตมาเห็นคุณค่าเลยโอ้อาตมาไม่ได้ไปเรียนสูงเรียนอะไรอาตมาไม่เสียดาย แต่ได้มาศึกษาธรรมะนี่โอ้มันคุ้มค่าของชีวิตที่เกิดมา ยังนึกถึงเพื่อนหลายคนนะ มันเรียนสูงจบด็อกเตอร์ เป็นผู้อำนวยการโน่นนี่อะไรแต่อะไรมันเคยมาเจอกันนะ แล้วเรียกว่าเสียดายเนาะ มันไม่ได้รู้เรื่องของสัจธรรมอะไรเลยนะ ตายไปก็อย่างนั้นน่ะกินเสพสุขไปอะไรต่ออะไรไปนะ เวียนเกิดเวียนตายอยู่แค่นั้นเอง นะมันก็ไม่รู้ว่าชีวิตนี้มันเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร มันตายไปแบบสูญเปล่าจริงๆนะทำไมแล้ว เขาไม่เข้าใจเลยว่าธรรมะนั้นเป็นเรื่องที่ มันน่าจะศึกษาน่าจะมาเรียนรู้ก็ไหนว่า นับถือพุทธไง แต่ไม่รู้ว่าเนื้อหา สาระอะไรของศาสนาพุทธเนี่ย เป็นยังไง นะ มันมีผลมีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวตอนบ่ายจะมาจะเอามาเรื่องนี้มาเทศให้ฟัง นะ จุดเด่นของพุทธศาสนานะ แล้วก็ บุคคลสำคัญของโลกหลายๆคนเนี่ย เริ่มหันมาสนใจศาสนาพุทธละ แม้แต่ ดาราหรือว่าผู้ที่มีชื่อเสียง เขาก็เริ่มหันมา นับถือพุทธ แต่เขายังไม่เข้าถึงแก่นนะ อย่างเก่งก็มาเพื่อที่จะให้จิตใจสงบนะ นั่งหลับตาทำสมาธิอะไรเข้าไปประมาณนั้นนะ เอาละก็ยังดีนะ ก็ยังดีระดับหนึ่ง คือทำให้เห็นว่า นะ การที่จะมาพบสัจธรรมได้มาพบสัตบุรุษ แล้วก็มาศึกษานะได้มาบำเพ็ญเนี่ย มันไม่ใช่โอกาสง่ายๆนะ คนถ้าไม่มีบุญไม่มีบารมีเก่ามาเลยเนี่ย มันจะยาก สังเกตดูไหม อาตมามาคิดดูว่าคนที่ฉลาดกว่าอาตมาเยอะแยะแต่ทำไมเขามาไม่ได้ ทำไมเขาไม่เข้าไม่ถึงนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ แล้วเข้ามาแล้วมันได้อะไรอาตมาก็ต้องวัดผลตัวเองเหมือนกันนะ มันได้อะไรมาปฏิบัติธรรมแล้วมันได้อะไร มันมีผลยังไงคุ้มไหมกับที่เรา ทิ้งมาเสียสละมาอะไรนะ คือคนเราทำอะไรเนี่ยมันจะต้องคิด นะเขาเรียก อะไรตรวจสอบ นะงบบัญชีอะไรเงี้ยนะ ว่าทำสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคุ้มแค่ไหน มันได้อะไรบ้าง นะ มันมีอะไรหลายๆอย่างเลยอาตมารู้สึกว่าโอ้โหมันคุ้มเกินคุ้มเลย คุ้มถึงขนาดที่ว่าตั้งจิตไว้เลยว่าเกิดมากี่ชาติกี่ชาติเนี่ยนะ ก็ขอให้ได้มาเจอสัตบุรุษ นะได้มาพบสัจธรรม และยิ่งได้มาบวชอย่างนี้ด้วยอีกละขอยินดีบวชทุกชาติเลย นะ จะไม่มามี ครอบครัวมีภรรยามีลูกอะไรเงี้ย สาบทิ้งไปเลยนะอย่าได้มาวง มาเกี่ยวมาข้องมา อะไรเลยนะ ไม่อยากจะไป ทางโลกียะอะไรอีกละ นะ มันมีความรู้สึกถึงขนาดนั้นนะว่า สิ่งที่เรามาเป็นได้อยู่ขนาดเนี้ย มันดียังไงนะ ก็คิดว่าหลายๆท่านเนี่ยอาตมาก็เชื่อว่าพวกเราที่มาสนใจธรรมะกันเนี่ยก็คงจะมีสภาวะกันอยู่พอสมควรนะ ไม่งั้นมันเกาะไม่ติด นะคนที่เกาะติดแล้วมันจะไม่ไปไหนเลยนะ มันจะมีความรู้สึกว่าโอ้นี่แหละใช่เลย นะ มันดียังไงอย่างนี้มันต้องตัวเองต้องหาคำตอบให้กับตัวเองอะนะ ว่ามันดียังไงมันมีผลต่อจิตใจยังไง นะ เราทำไปเนี่ยมันชัดเจนไหม หายสงสัยหมดสงสัยไหม นะ ว่าการได้มาลดละกิเลสได้มาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย จิตใจมันเป็นไง มันเข้าถึงธรรมตรงไหน นะคนที่เข้ากระแสแล้วเนี่ยมันไม่ไปไหนนะ แม้จะยากแม้จะลำบาก นะ ก็จะกัดฟันทนต่อสู้ นะอาจจะมีท้อมีถอยบ้าง แล้วมีความรู้สึกว่า มันไม่ขึ้น เลื่อนฐานเลยอะไรเงี้ย อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราคิดอย่างหนึ่งนะว่า มันเป็นเรื่องของการ ทวนกระแส ผลที่ได้เนี่ยมันเป็นนามธรรม นะเป็นนามธรรม รู้ได้ยาก มันไม่ใช่ว่าจะมาจับต้อง อะไรได้นะ มันต้องเป็นสภาวะของจิต นะจิตที่มัน ลดละกิเลสได้แล้วเนี่ยจิตมันเบามันว่างมันสว่างมันสงบ อะไรยังไง นะเบายังไงว่างไง อาการว่างของจิตเป็นยังไง จิตว่างมันเป็นไงจิตว่างมีหลายระดับนะมีหลายแบบ นะเดี๋ยวไว้ว่างๆจะมาเทศให้ฟัง นะถ้าใครอยากฟังก็ คอยเตือนเราเองนะมันทำมา บอกไปบางทีก็ลืมนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้คำว่ากิเลสเนี่ยมีผู้ให้ ข้อคิดไว้ว่า นะ กิเลส นะที่เราจะต้องต่อสู้กับมันเนี่ย นะ มันร้ายกาจมากนะเขาบอกเนี่ยกิเลสนี่คือสิ่งที่ร้ายกาจที่สุดในโลก ทุกสิ่งที่เราทำอยู่ โดยมากแล้วเนี่ย เป็นไปภายใต้การครอบงำของกิเลส บางครั้งกิเลสก็มาในนามของความดี นะบางครั้ง กิเลสก็มาในนามของปัญญานะ บางคนคิดว่าทำดีอย่าคิดนะว่าไม่มีกิเลสแฝง นะ ลึกๆแล้วทำดีเพื่ออะไร นะเพื่อสนองอัตตานะเพื่อลาภยศสรรเสริญ อะไรไหม นะแม้จะไม่ชัดไม่มากแต่มันก็มีบ้างผิวผิวแผ่วๆ นะ ถ้ายังไม่หมดกิเลสนะต้องเช็คให้ละเอียด นะเพราะฉะนั้น กิเลสมันมาในรูปของความดีบางครั้งกิเลสก็มาในนามของ ลักษณะของเหมือนกับปัญญาความรู้อะไรต่างๆกิเลสคือสิ่งที่คลองโลกคลองใจ มันมาได้ทุกทิศทุกทาง ผู้ปฏิบัติธรรมไม่ควรประมาทคิดว่า นะ เราเอาอยู่ ไม่เคยมีใครเอากิเลสอยู่ นอกจากคนที่หมดกิเลส <laughs> อันนี้จริงเลยนะ เอามันไม่อยู่ง่ายๆหรอกนะ <coughs> มันมาทุกทิศทุกทาง ขนาดตื่นนอนมาเนี่ย มันมานั่งรอเราอยู่แหละกิเลสมันก็เอาละ นะ อย่าเพิ่งตื่นเลยนะ นอนอีกสักนิดนึงเนี่ยกิเลสมันก็ซิบบอกละ กินอาหารมันก็มานั่งกับเราละเอาไอ้นั่นดีไอ้นี่ที่อร่อยกว่านะไอ้นี่เราชอบนะ อะไรเงี้ยนะ มันแน่จริงๆนะโอ้กิเลสนี่ตัวร้ายมันครองโลก นะ มันครองโลกครองใจ มันมาทุกทิศทุกทาง เพราะนั้นผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ควรประมาทคิดว่าเราเอามันอยู่ ไม่เคยมีใครเอากิเลสอยู่นอกจากผู้ที่หมดกิเลส การสำรวมกายวาจาจึงเป็นสิ่งสำคัญ ถึงแม้เรายังจะฆ่ากิเลสไม่ได้ แต่เราก็ อย่าทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เพราะกิเลสของเรานะอย่างน้อยก็อย่าเอาละ เรายัง สู้กิเลสก็ยังไม่ได้ แต่อย่าให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเพราะกิเลสของเราก็แล้วกัน ระวังอันนี้ให้ได้นะ อันนี้ของคุณวศินทร์อินทวงศ์นะ อาตมาชอบอ่านบทความแกเขียนให้ ทำให้เข้าใจง่ายดี นะ <coughs> ทีนี้ สิ่งที่จะมาเทศในวันนี้ได้บอกกับสินพุทธเข้าไปแล้วว่า ยามท้อแท้ในการปฏิบัติธรรมหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะ เราจะ สร้างกำลังใจ ได้ยังไงนะอาตมาได้รวบรวมประมวลไว้ นะถือว่าเป็นกลยุทธ์วิธีสร้างกำลังใจไฟชีวิต พิชิตกิเลสนะ คนเราทำอะไรเนี่ยถ้าขาดกำลังใจสักอย่างเนี่ย โอ้ มันยากนะมันไปได้ยาก นะ กำลังใจสำคัญเขาบอกคนเราเนี่ยมันมีกำลังอยู่3อย่าง คือกำลังกาย กำลังความคิด กำลังใจ โยมว่าไหนสำคัญที่สุด กำลังกายคนเราบางคนเนี่ยนะกำลังกายไม่ค่อยมีอะแต่กำลังใจเขาดี นะอย่างอาตมาเนี่ยกำลังกายไม่ค่อยมีโอ้ถามเรื่อยว่า ท่านไหวไหมเนี่ยนะ กลัวจะไม่ไหวกลัวจะ อะไรอะ หมดแรงหรือว่านะ กายอาจจะไม่ไหว <laughs> มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ใจสู้นะ แต่ใจไปอะนะใจมันเหนือกว่า นะ เพราะกำลังใจนี่เหนือกว่า กำลังความคิดนี่ยังสู้กำลังใจไม่ได้เลยนะ บางคนนี่ความคิดเก่งนะความคิดเฉลียวฉลาด นะ เฉลียดรอบรู้อะไรไปหมดทำอะไรก็ได้ความคิดเก่งฉลาดแต่ไม่มีกำลังใจมันก็ไม่ไปเหมือนกัน เพราะสามกำลังเนี่ยกำลังใจสำคัญที่สุด นะยิ่งกว่ากำลังกายยิ่งกว่ากำลังความคิด นะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้น จะต้องมารู้จักสร้างกำลังใจ ให้กับตัวเอง นะ อย่างเช่น นะ เวลาเราท้อแท้ หดหู่ห่อเหี่ยว เรารู้สึกว่าปฏิบัติธรรมแล้วเราไม่ก้าวหน้าเลย มันไม่พัฒนาเลย นะ เราจะแก้ยังไง ถ้าเรารู้สึกอย่างนี้ปั๊บเนี่ย นะ ข้อแรก นะ ให้นึกถึงสิ่งที่เราทำได้แล้วและห่างไกลมาเพื่อให้เกิดกำลังใจนะ สิ่งที่เราผ่านมาทำได้แล้ว อย่างน้อยเรามาได้ขนาดนี้นะ แต่ก่อนนี้โอ้โหสำมะเลเทเมา อบายมุขเต็มหมดนะ เราเลิก เราละสิ่งเหล่านั้นมาได้เนี่ย ก็ดีมาระดับหนึ่งแล้วนะ นึกถึงสิ่งที่มัน เคยติดเคยหลงแล้วมาห่างไกลมาแล้วเนี่ยแล้วมันดีขึ้นไหมชีวิตมันดีขึ้นไหมกับการที่เราเลิกอบายมุขมาได้ อะไรเป็นต้น เพราะฉะนั้นต้องคิด นะ นึกถึงสิ่งที่เราทำได้แล้ว และห่างไกลมาแล้วนะมันจะได้มีกำลังใจก้าวต่อไป นะเพราะท่านเคยบอกไว้ว่า กิเลสหยาบๆเนี่ย มันละง่ายกว่า เพราะอะไรรู้ไหม มันหยาบกิเลสมันหยาบ นะและอย่างศรัทธามันแรงใหม่ๆ ศรัทธามันแรง มันก็เลยเอาชนะไม่ยาก แต่พอมาเจอกิเลสที่ละเอียดกิเลสที่ยาก เช่นในเรื่องของนิวรณ์อะไรต่างๆเนี่ย โอ้โหทีนี้เจาะเพดานกัน ยากหนักหน่วงเลย นะ กามฉันทะพยาปาทะถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาศิลปตปรามาสอะไรเนี่ย พวกนี้เนี่ยโอ้โห ยากเย็นแสนเข็ญเลยแต่ละข้อแต่ละข้อหืดขึ้นคอเลย นะไม่ใช่ผ่านไปง่ายๆนะ เพราะนั้นก็เอาละ ยอมรับความจริงมัน เพราะมันสะสมมาหลายชาติแล้วจะให้มันหมดเร็ว ไปอภิชปา มากเกินไปมัน จะทำให้เราท้อแท้ หดหู่ห่อเหี่ยวได้ ค่อยๆเอาชนะให้มันไปให้ได้ทีละอย่างอันไหนกิเลสอันไหนแรงอันไหนเกิดก่อนเอาอันนั้นก่อน นะ เอาให้มันได้เป็นเรื่องๆนะพอได้สักตัวเนี่ย มันจะเป็นตัวอย่างนะอ๋อมันชนะไม่ด้วยวิธีนี้เองนะ ไอ้ตัวอื่นมาก็เอามันอย่างนี้อีกอะนะ เอาไปเรื่อยๆ นะถ้ามันเอาชนะได้บ่อยขึ้นคุณจะเกิดกำลังใจ อันนี้ตัวที่ทำให้เกิดกำลังใจสำคัญที่สุด คือเราเอาชนะกิเลสได้นะ น้อยมากอะไรก็แล้วแต่พละอินทรีย์ของแต่ละคน นะ นี่ข้อหนึ่งข้อสอง ให้นึกถึงความโชคดี ที่ได้เกิดมาพบสัจธรรม พบสัตบุรุษ นะโอ้โหโอกาสที่จะมาเกิด มาเจอพ่อครูมาเจอพ่อท่าน ได้มาฟังสัจธรรมรู้เรื่องโอ้มันมีสักกี่คนกันเลยโยมนับดูสิ มันยังไม่ถึง พันถึงนั่นเลยนะ ที่มาอยู่แต่ละพุทธสถานเนี่ย ปฐมอโศกก็มีแค่หลักร้อยเอง นะ บ้านลาดนี้ก็ยังไม่ถึง ไม่กี่ร้อยนะ ดังนั้นพ่อท่านอยู่คนก็เยอะหน่อย อย่างนี้ไปเลยแล้วลองเทียบที่ว่าคนในเมืองไทยมีกี่สิบล้านนะ โอ้โหมันเทียบกันไม่ได้เลยนะ มันโอกาสที่จะมาอย่างนี้มันไม่ใช่ง่ายนะ มันไม่ใช่ง่าย นะ เพราะนั้นให้นึกถึงความโชคดีที่ได้มาพบสัจธรรม พบสัตบุรุษและได้มาพบหมู่กลุ่มที่ดี นะ จะหาโอกาสแบบนี้ไม่ได้ง่ายๆนะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า มีอยู่4อย่าง ที่เกิดขึ้นได้ยาก อะไรบ้างรู้ไหม หนึ่งการได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ยาก นะเป็นมนุษย์ไม่ใช่เกิดมาเป็นมนุษย์เฉยๆนะเป็นมนุษย์แล้วได้พบสัจธรรมด้วย นะได้พบสัตบุรุษด้วย มีเพื่อนดีมิตรดีสหายดีนะ อันเนี้ยเป็นโอกาสที่ยากมากนะ ข้อสอง การมีชีวิตยืนยาวเพื่อทำความดีนะ บางคนเกิดมาอายุสั้น นะยังไม่ถึงเวลาสมควรตายก็ตายไปก็มีเยอะแยะ คนเราบางทีมันไม่ได้แก่ตายนะ ตายตั้งแต่เด็กตั้งแต่หนุ่มแต่สาวก็มีเยอะแยะไป ที่เราเห็น นะ เพราะฉะนั้นการที่มีอายุยืนยาวเพื่อทำความดีก็เป็นเรื่องยากนะ การอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า ยิ่งยากใหญ่ นะ พระเจ้าจะมาอุบัติขึ้นในโลกมนุษย์นี่ไม่ใช่ง่ายๆนะ ไม่รู้กี่อสงไขยมหากัปเลย กัปหนึ่งเนี่ยนะ ที่พ่อท่านเคยว่าที่เอาผ้าใยบัวนะ มาลาดบนภูเขาเวฬุบรรพต นะ100 ปีที่มาลาดทีจนกระทั่งภูเขามัน ราบเรียบสึกไปเป็นพื้นแผ่นดินไปเนี่ย โอ้โหนับวันนับอะไรไม่ไหวเลย โอ้โหขนาดสกัดระเบิดแล้วเลยดีมันยังไม่หมดง่ายๆเลย อันนี้เอาผ้าใยบัวผ้าที่บางที่สุด มาลาดภูเขา โยมคิดซะด้วยมันนับไหวไหม นับวันเวลาไหวไหม นะ โอ้อาตมาฟังพ่อท่านเทศเรื่องนี้แล้วนึก พระเจ้าท่านเอาอุปมาอุปไมยนี่ มันเหลือวิสัยเลยนะมันเป็นขนาดนั้นเชียวเหรอ นับไม่ถูกเลย เพราะฉะนั้น เรา แม้จะไม่ได้เกิดนะหรือใครเกิดมาก็อาตมาก็ไม่รู้นะ ใครอาจจะเกิดในยุคพุทธกาลแต่ว่าตอนนั้นกิเลสมันยังเยอะ นะ ยังไม่อาจจะบรรลุธรรมตอนสมัยพุทธกาลได้ ก็ยังมีภาวะปัจจัยนะ ก็มาเจอ พระโพธิสัตว์ เจอสัตบุรุษนี่ก็โชคดีระดับหนึ่งละ นะอันว่าถือว่าโชคดีมาก เพราะว่าการที่จะมี พระโพธิสัตว์ระดับ นิยตะ อนิยตะโพธิสัตว์อย่างของพ่อท่านเนี่ยอนิยตะโพธิสัตว์นะคือโพธิสัตว์ที่ไม่เปลี่ยนไปอีกละ นะเดี๋ยวนี้เป็นระดับ เลยระดับ7ไปละ อาตมาเชื่อว่าพ่อท่านนี่คือ มหาโพธิสัตว์ นะเหลือชั้นเดียวก็เป็นพระพุทธเจ้าละ นะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยาก โอกาสที่จะเจออย่างเงี้ยยาก นะเพราะนั้นมาเจอแล้วเนี่ย ทุ่มมันทั้งชีวิตเลยโยม จะไปเสียดายอะไรเราเกิดมาไม่รู้กี่แสนกี่หมื่นกี่ล้าน นะกี่อสงไขยกลับมาแล้ว นะชาตินี้ชาติเดียวเนี่ยโห นะ ไม่สู้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนาะ ลองดู การอุบัติเกิดของพระเจ้าเป็นเรื่องยาก การได้ฟังสัจธรรมจนกระทั่งบรรลุธรรม โอ้โหอันนี้ยิ่งยากใหญ่นะ พวกเราก็เยอะแยะเนี่ยมาฟังพ่อครูมาอยู่กับพ่อท่านมาอะไรเงี้ย นะก็จะมีบรรลุธรรมทั้งหมดหรือมันก็ไม่ทั้งหมดหรอกเนาะ ก็มีบ้างนะ ก็ยังดีแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ นี่คือต้องคิดอย่างเงี้ย ว่าอะไรสิ่งเป็นสิ่งที่ยากแต่เราได้มีโอกาสผ่านสิ่งเหล่านั้นมาได้ มายืนอยู่ในจุดนี้ได้ จงภูมิใจนะในความโชคดีของเราเถอะ นะ ข้อ3นี่ผ่านมาสองข้อแล้วนะ ข้อ1ระลึกถึงสิ่งที่ทำได้แล้ว และห่างไกลมามากแล้ว ข้อ2ให้นึกถึงความโชคดีที่ได้มาพบสัจธรรมพบสัตบุรุษ นะข้อ3ได้เห็นอันตรายของวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่รู้จบ นะ การทุกข์ทรมานอยู่ในนรก ความเจ็บป่วย นะชาติแล้วชาติเล่าคุณไม่เบื่อบ้างเหรอ อาตมายังเบื่อเลยนะยิ่งอายุมากๆเนี่ย นะพออายุมากๆเนี่ย ความเจ็บไข้ได้ป่วย เริ่มมาละ นะ มันทรมานเห็นได้ชัด นะซึ่งเขาเปรียบเทียบไว้ว่าร่างกายเนี่ยนะร่างกายคนเราเนี่ย เหมือนคุกที่เคลื่อนที่ได้ นะจริงๆเลยนะ ความเจ็บป่วยพิการ คือเครื่องลงทัณฑ์มนุษย์ นะ โอ้โหใครเจ็บป่วยหรือพิการเนี่ยมันโดนลงทัณฑ์ละ ลงโทษลงทัณฑ์นะทรมานเจ็บป่วยนี่โอ้ทรมานมาก นะบางคนติดเตียงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรต่างๆเนี่ย นึกถึงมันนะ จะรู้สึกโอ้ถ้าเป็นเรานี่จะทนได้ไหมเนี่ย อันนี้เป็นต้นนะ ให้เห็นอันตรายของวัฏสงสารการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งมันทรมานนะ พวกเรามาปฏิบัติธรรมนี่ก็เพื่อนี่แหละ นะเพื่อให้พ้นจากวัฏสงสารไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด นะ ข้อ 4 สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะ อะไรคือแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง นะกูก็ต้องมาคิดดู นะ เรามาทำนี่มันได้ประโยชน์ไหม นะ เพราะฉะนั้นการสร้างแรงบันดาลใจที่ดีที่สุดคือ คุณต้องหมั่นศึกษาหาคติธรรมคำคม หรือว่าสโลกธรรมดีๆ มาไว้เตือนสติ และใช้เป็นหลักคิด นะเวลามันเกิดปัญหา หรือว่าเจอทุกข์ นะ อันเนี้ยเป็นตัวที่ช่วยได้เยอะ นะ แต่อาตมามีโชคดีอยู่อย่างนะคือ นะ เวลาที่ มันเหนื่อยมันเพลีย หรือว่าหมดแรง นะเครื่องมันร้อนมันใช้งานเยอะอะไรเงี้ยนะ มันวุ่นไปหมดมันไม่ค่อยจะปลอดโปร่งโล่งเบาเลยนะ อาตมาใช้วิธีการ ใช้เจโตสมถะ นะ คนที่ทำเจโตสมถะเป็นเนี่ยนะ มันเหมือนกับรถที่ติดเบรกได้ นะ มันไม่วิ่งจนกระทั่งเครื่องพังนะ รู้จักหยุดรู้จักพัก นะ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันนานไม่ใช่พูดเดี๋ยวเดียวรู้เรื่อง นะ มันเป็นภาวะที่โอ้โห สุดยอดเลย นะ เหมือนรถที่ติดเบรกจริงๆแล้วมันเบรกได้ปื๊ดนะ เหมือนกับอะไรอ่ะ ขึ้นบันไดแล้วมีราวบันไดให้เกาะ แล้วก็ไม่เหนื่อยมากอะไรแล้วก็ไม่อันตรายด้วย อันนี้เป็นต้น นะ นี่คือเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ ข้อ 5 ให้นึกถึงพระพุทธเจ้า หรือพระอริยสงฆ์ ที่ท่านหลุดพ้นไปแล้วนะ เห็นถึงความสุขสบายความไร้กังวล เราจะได้เอามาเป็นตัวอย่างนะ นึกถึงว่าท่านเนี่ยเบิกบานแจ่มใสแม้ท่านจะโอ้โหต่อสู้กับ โรคภัยอะไรหลายอย่างอายุตั้ง80จะ90แล้วเนี่ย นะท่านยังฝืนสังขารเพื่อที่จะสู้ และอยู่เป็นมิ่งขวัญให้กับพวกเรานะ ใจท่านก็เบิกบานเนาะ อะไรต่างๆคนที่มีคุณธรรมมันดูกันไม่ยากหรอกนะ มันรู้สึกแล้วจิตใจเบิกบานยิ้มแย้มนะ ผิวพรรณผ่องใส อะไรต่างๆเนี่ยให้นึกถึงเนี่ย นึกถึงพ่อครูนึกถึงพระอริยสงฆ์เนี่ยที่ท่าน มีคุณธรรมอะไรเป็นตัวอย่างเนี่ย เราจะได้ มีกำลังใจว่าเอานะ ผู้ที่ถึงเป้าหมายถึงฝั่งแล้วมีอยู่ เป็นตัวอย่าง แล้วเราต้องเพียรเข้าไปให้ถึงฝั่งให้ได้ นะ ข้อ 6 ขณะที่เราต่อสู้กับทุกข์หรือปัญหาต่างๆ ให้คิดว่านั่นคือเวลาแห่งการ เพิ่มภูมิปัญญา และความแข็งแกร่งให้กับชีวิต นะ จะไปกลัวมันทำไมนะ อุปสรรคนั่นแหละของมันนะ อุปสรรคทำให้คนเราเข้มแข็งใช่ไหม เพราะฉะนั้น เวลาเจอปัญหาเจออะไรก็อย่าเพิ่งท้อแท้ คิดซะว่า มันเป็นการฝึกนะให้เราเข้มแข็งขึ้น นะ ข้อ 7 ให้นึกถึงความตาย ที่มันใกล้เข้ามา ทุกขณะทุกวันเวลา นะ อาตมาทุกวันนี้นับถอยหลังแล้วนะ ต้องนับถอยหลังแหละ นะเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว อะไรที่ เร่งทำได้จะเร่งทำไว้ ไม่ไปเอาอย่างอื่นละ อย่างอื่นเป็นแต่เพียงตัวประกอบนะถ้าได้ออกกำลังบ้างเล็กน้อย เพื่อกับประคับประคองขันนี้ ให้มันอยู่ทำประโยชน์ไปได้ เท่าที่จะสามารถนะ ส่วนจะไปเรื่องอบรมพา ทำเกษตรอะไรต่ออะไรพอละ นะเพราะนั้นมันไม่ใช่ หลักของอาตมาเท่าไหร่ ตอนนั้นยังมีเรี่ยวมีแรงก็ทำไปงั้นแหละ นะ ตอนนี้เอาแต่เรื่องธรรมะ ล้วนๆเลย นะ อ่านคิดเขียนทบทวนบันทึก อะไรต่ออะไรไว้นะ ไว้ทบทวน นะ โอ้โหแต่ว่าได้อะไรจาก ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตนี่ เยอะมากนะเยอะจนอยากจะถ่ายทอดถึงพวกเรา ถึงว่า ถ้ามีใครนิมนต์มาก็ยินดีนะ ถ้าไม่นิมนต์ก็โอเคไม่เป็นไร อาตมาก็ทบทวนของอาตมาเองไป ให้มียิ่งมีเวลาคิดมีเวลาเขียนได้มากขึ้น มันก็ดีทางนั้นน่ะ นิมนต์ก็ดีไม่นิมนต์ก็ดีไม่เป็นไร นะเพราะอาตมาใช้เวลาของอาตมาให้คุ้มค่า นะให้ดีที่สุด